ผมตอนนี้ก็เรา วาร์ปกลับมาที่สระว่ายน้ำนะครับของโครงการอีกหนึ่งรอบนะครับเพิ่งเจแปนเนี่ยส่งมอบให้ผมนะครับมอบความสุขให้กับทุกท่านที่กำลังชมสดอยู่ตอนนี้นะฮะก็ ยังขอเพลงกันเข้ามาได้นะครับตอนนี้ยังไม่หมดเวลานะฮะขอกันมานะครับว่าใครอยากจะฟังเพลงอะไรนะครับเพลงเก่าๆนี่ขอมาได้หมดนะครับ แต่เราจะไม่ร้องครับต้าดีไหม ครับผมข้างหลังนี้เป็น สุภาพบุรุษตัวตอนะครับผมแนะนำ มือกีตาร์นะชื่อน้องต้านะครับ แล้วก็มือกลองชื่อโต๊ดนะครับ
อ้าว
แล้วก็มือกีตาร์ชื่อ อะไรฮะ
ชื่อโต๊ดครับ
เอาโต๊ดนี่
สลับกันครับพี่
เต้ยโต๊ดนะครับผมและนี่คือครับผม ไม่ใช่ใกล้ละใกล้ละครับผมก็เอาละเดี๋ยวจะค่อยๆร้องเพลงเก่าๆนะครับเราจะพาทุกคนไปยุค 90 ใครที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ก็ เตรียมตัวนะครับกลางเนื้อร้องเพลงกับมอสได้เลยครับเอาเพลงแรกไปก่อนเลยฮะยุค 90 เหลวไหลจริงๆเลย มาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มามาแล้วยังดีกว่ามาช้ามาช้ายังดีกว่าไม่มา เหลวไหลเลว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  ก่อนนอนก็ จดว่ามีนัดจดว่าเธอให้เจอที่เก่า แต่งตัวสลอก็ตั้งแต่ตอนเช้าถึงยังไงวันนี้ต้องทัน ออกมาได้หน่อยก็เจอกับพายุ ตั้งนานไม่หยุดสักที ยืนรอรอรถก็ไม่มีก็ต้องรอมันอยู่อย่างนั้น อยากโทรศัพท์จะบอกให้เธอรู้บอกเธอให้อยู่ให้รอ4โทร5 4 7อะไรเนาะยืนรอยืนนึกในใจ ห่วงเธอก็ห่วงห่วงยิ่งกว่าชีวิต แต่ก็โทรไม่ติดนี่นา ก็เอาเหอะลงท้ายก็ยังมาก็ยังมาให้เธอดีใจเอ้าท่านผู้ชมร้องไปด้วยกันนะจ๊ะ ใครเต้นได้เต้นเลย
เลวไหลทุกที
เลวไหลจริงๆเลย เลวไหลทุกทีเลย
เลวไหล
โกรธจริงหรือเปล่า
เลวไหล
อย่าเคืองฉันเลย
เลวไหล
โกรธจริงหรือเปล่า
เลวไหล
อย่าเคืองฉันเลย เย้ โซ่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  อ่ะ
เหลวไหล
โกรธจริงหรือเปล่า
เหลวไหล
อย่าเคืองฉันเลย
เหลวไหล
โกรธจริงหรือเปล่า
เหลวไหล
อย่าเคืองฉันเลย
เหลวไหล
อยากมาให้ทัน
เหลวไหล
แต่มาไม่ทัน
เหลวไหล
อยากมาให้ทัน
เหลวไหล
แต่มาไม่ทัน โกรธจริงหรือเปล่า
เหลวไหล
อย่าเคืองฉันเลย
เหลวไหล
อยากมาให้ทัน
เหลวไหล
แต่มาไม่ทัน ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที โทรกี่ทีจะโทรกี่ทีกี่ทีเหมือนเดิมเธอไม่ยอมไม่เอาไม่ดูไม่ฟังไม่รับไม่ตอบ ให้คอยตั้งนานจะถามอะไรหน่อย ถ้าหากไม่เจอจะโทรให้ตายไปแล้ววันนี้ ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที มีกี่เบอร์กี่เบอร์กี่เบอร์ก็โทรทุกเบอร์คงไม่เจอถ้าเธอไม่มีก็ใจจะรับมันหน่อย ให้คนตั้งนานจะซ้ำอะไรหน่อย ถ้าหากไม่เจอจะโทรให้ตายไปแล้ววันนี้ ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธออยากไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที จะเป็นอะไรฉันนี้ตลอดเลยจะมีอะไรอันนี้ต้องบอกกันจะมาจะไปไม่รักก็บอกฉันคุยกันดีๆคงรู้คงจบไปนานแล้ว เฮ้ ฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอแอบไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกทีฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอฮัลโหล ทำไมไม่รับสายฮัลโหล เธอแอบไปหาใครฮัลโหล เดี๋ยวจะโทรอีกที ขอบคุณครับ โอ้โห ขอเพลงกันเข้ามาเยอะมากนะครับ ก็มีเพลงเก่าๆหลายๆเพลงนะครับที่คนหลายๆคนยังจำได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวเราค่อยๆไล่ไปนะครับอัลบั้มชุดที่1 2 3 4 5นะครับเราเล่นถึง ชุดที่9เลยนะฮะแต่ว่า เล่นไปแล้วจะมืดหรือเปล่าครับตอนนี้ มีเพลงเอาเพลงช้าๆบ้างดีกว่านะครับเพลงช้าๆนะครับ หลายคนขอเข้ามาเพลงช้าเพลงนี้ก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับความหมายดีมากนะฮะแล้วก็ มีคนบอกด้วยว่าเพลงนี้เนี่ย นางเอกมิวสิกชื่ออ้อมสุนิสานี่โอ้โห นะฮะก็อ่ะลองฟังดูนะครับเพลงนี้ครับคืออะไรครับ บอกฉันว่าเธอไม่เคยคิด ไม่เคยเลยสักนิด ไม่คิดเกินคนเคยคุ้นกัน บอกฉันฉันเลยต้องมาคิด ทบทวนต่ออีกนิด ยิ่งคิดยิ่งงุนงงไปนาน ถ้าอย่างนั้นเรื่องทั้งหมดนี้ เรื่องราวที่เราเคยผ่านมา ก็ไม่รู้มันคืออะไรที่แล้วมามันคืออะไร ที่เขามาคอยมาทำดีเล็กอยู่ใกล้ชิดกันบอกได้ไหมมันคืออะไรที่ให้มามันคืออะไร ทั้งสายตาที่เคยมองยังสนใจ ตกลงแปลว่าไง สุดท้ายเรื่องราวที่เคยรู้ ก็กลายเป็นไม่รู้ ไม่รู้แล้วว่าควรทำไง ที่คิด ไม่เป็นอย่างที่คิด ไม่ตรงเลยสักนิด ไม่คิดว่าไม่เคยมีใจ ถ้าอย่างนั้นเรื่องทั้งหมดนี้ เรื่องราวที่เราเคยผ่านมา ก็ไม่รู้มันคืออะไรที่แล้วมามันคืออะไรที่เขามาคอยมาทำดีเลยอยู่ใกล้ชิดกันบอกได้ไหมมันคืออะไรที่ให้มามันคืออะไรทั้งสายตาที่เคยมองอย่างซึ้งใจ ตกลงแปลว่าไง ก็ไม่รู้มันคืออะไรที่แล้วมามันคืออะไร ที่เขามาคอยมาทำดีเล็กอยู่ใกล้ชิดกันบอกได้ไหมมันคืออะไรที่ให้มามันคืออะไร ทั้งสายตาที่เคยมองอย่างซึ้งใจ ตกลงแปลว่าไง ขอบคุณมากครับผม จบเพลงช้าๆอีกสักเพลงนะครับ เพลงนี้ก็อยู่ในอัลบั้มชุดที่6นะครับมาถึงชุดที่6นะครับ <coughs> เมื่อตอนที่ช่วงที่เราไป บ้านของเจแปนนะครับเจแปนถามว่าเพลงอะไรที่ ผมชอบมากที่สุดนะครับสำหรับการร้องเพลง ตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นนะครับ ตอนต้น จนมาถึงเป็นวัยรุ่นตอนปลาย ยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับ <laughs> ฮะก็เพลงนี้เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือพอได้เพลงมานะครับเป็น demo พอคนแต่งเพลง ส่งมาให้ปุ๊บโอ้โหเพลงนี้นี่ฟังแบบ ฟังบ่อยที่สุดนะฮะแล้วก็อยากจะร้องมากนะครับซึ่งเป็นเพลงที่ผมชอบมากแล้วก็ความหมายดีมากนะครับอ่ะ เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว เดิมทีเดียวไม่เคยสนใจ มองที่ไรไม่เคยเข้าตา ดูเธอเองเหมือนคนทุกอย่าง คงจะธรรมดา พอลองคบไปไม่นาน มีอาการยิ่งดูยิ่งดี มีอะไรเยอะเต็มไปหมด เธอเป็นคนเข้าที มันถูกหน้าอกข้างซ้าย ที่ตรงหัวใจพอดี เป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้วตรงกับใจที่มี เจออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้วก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี เธอไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ เธอมีความห่วงใยให้กัน มีอะไรแบ่งปันให้เรา คอยเอาใจไม่เคยจะขัด เอายังไงก็เอา เดิมทีเดียวไม่เคยใส่ใจ พอลองคบไปสักปี จึงมาเจอของดีที่สุด เราเป็นคนโชคดี มันถูกหน้าอกข้างซ้าย ที่ตรงหัวใจพอดี เป็นอะไรที่ตรงสุดๆแล้วตรงกับใจที่มี เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้ว ก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้ Yeah, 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 yeah. ช่วงเวลานี้ครับทดสอบความเป็นแฟนคลับของมอสปฏิภาณ ใครที่รู้จักมอสมาเกิน 25 ปีต้องร้องเพลงนี้ได้ อ่ะ พี่น้องครับร้องไปด้วยกันดีกว่านะครับเตรียมตัว one two three four เจออย่างนี้ใครไม่รักก็บ้าแล้วก็ไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดอ่ะ โอ้เย่ เธออย่างเงี้ยใครไม่รักก็บ้าแล้ว รอไม่แคล้วคงสมองไม่ค่อยดี ถ้าไม่รักคนที่ดีที่สุดคนนี้
โอ้โห สุดยอดเลยพี่มอส
เป็นไง
สุดยอดเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่สุภาพบุรุษตัวต่อใช่
โอ้โห ตัวต่อ มี3ต่อ
ใช่นี่
ต่อแรกนี่อะไร
ต้า
อันนี้
เติ้ล
อันนี้
โต๊ด
อันนี้ผม จะไม่ใช
ไม่ใช่
่ โอ้โหสุดยอดเลยคือได้ฟังนะสะใจเต็มวง
โอ้ยไงดีไหม เต็ม วงเลยบอกแล้วว่ามาจริง
ผมรออยู่ว่าเมื่อไหร่จะมีหางเครื่อง
หมีนี่เมื่อกี้นี่แอบเต้นกันตามต้นไม้เต็มเลย
เอาละ คุณป้าแม่บ้านคุณป้าแม่บ้านโอ้สุดยอดเลยได้ฟังแล้ว
ครับ
สมใจผมรออยู่นะอีกเพลงหนึ่งเมียวเมียวเมียวอ่ะเนี่ย
ไม่ต้องแล้วโอ้เพลงนี้นี่เดือดเลยเพลงนี้นี่ออก่มากันหมดแน่นอน
นี
เพลงนี้ออกลูกบ้านออกมา
คือ กำลังกินข้าวกันอยู่ออกมาเลยนะ
ช้อนเชิญกระจายเลย
<laughs> เอาละครับทุกคนครับที่ดูไลฟ์นี้อยู่นะครับก็คงแบบว่าประทับใจ
ครับ
แล้วก็คงแบบว่าสมหวังนะครับที่ได้ฟังเพลงนะฮะจากพี่มอสนะครับผมเราสองคนนะก็ขอเป็นแบบว่าตัวแทนนะครับส่งความรู้สึกดีๆนะครับกับคนที่อยู่ที่บ้านด้วยนะครับ
ครับ
ที่ดูไลฟ์อยู่นะครับก็ขอให้แบบว่ามีความสุขนะครับผมแล้วก็อยากให้ SC Asset นะครับทำอะไรดีๆนะครับ
โอ้โห
จัดโปรโมชั่นอะไรแคมเปญอะไรนะครับก็คอมเมนต์กันมาได้
ครับ
ว่าอยากให้เราทำอะไรบอกเลยว่า
ครับ
SC Asset นะครับจัดให้
โอ้โห
นะครับอย่าลืมครับ
ครับ
ฝากไว้ก่อนนะครับกับแคมเปญสุดยิ่งใหญ่อลังการจริงๆครับ กับ New Year New Home นะครับผมแบบแจกจุกๆกันไปเลย
ครับ ครับ
แจกแบบจุกๆนะครับผมมูลค่าเนี่ยคือ7ล้านบาท
โอ้โห
7ล้านนะฮะ
ถึงวันไหน
ถึงตั้งแต่วันนี้นะครับถึงวันที่14มีนาคมนี้นะครับผม
โอ้ ยาวยาวยาว
ก็สามารถนะครับไปลงทะเบียนนะครับรับสิทธิ์ได้เลยนะครับที่ www. นะครับ scasset.com นะครับหรือโทรที่1749ครับผม
ครับผมช่วงนี้เราพร้อมแล้วฮะ
ครับ ทำอะไรครับ
ว่ายน้ำดีครับ รออะไรล่ะ
ไม่ร้องเพลงเหรอพี่
ใจแปนเลยถอดเสื้อกางเกงมาเร็วเร็ว
มันจะทุเรศนะครับพี่
ล้อเล่นล้อเล่น
อีกสักเพลงไหมพี่
ไหมล่ะมี ห้ามใจเท่าไร หัวใจก็ โอ้โหรู้จักเพลงนี้หรือเปล่า รู้จักเปล่ารู้จักเพลงนี้
เคยฟังครับ
เพลงใคร
เพลงพี่ไง
ไม่ใช่ นี่ไงเพลงพี่ชาย
พี่กบ
ใช่ห้ามใจ5 บาท หัวใจก็ยังไม่ฟัง พอ
แล้วทำไมไม่ร้องเพลงเราล่ะ
ก็ร้องไปแล้ว4 เพลงอย่าร้องเพลงพี่ชายมาเพลงพิเศษเพลงพิเศษเพลงหนึ่งไง
อ๋อ เหรอฮะ
ไม่ได้คราวหน้าคราวหน้าคราวหน้าชวนไปดิ
คราวหน้านะ คราวหน้านะ
ใช่นี่ต้องไปทำกับข้าวให้ลูกกินแล้ว
ได้ ตอนนี้นะ
ใช่ดิ
สั่งเอาดีกว่าสั่งเอาดีกว่าถ้าสมมติกว่าจะกลับไปคือหิวพอดี
อ๋อ ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันนะครับเอาละครับวันนี้นะครับเต็มอิ่มนะครับกับบทเพลงเพราะๆนะครับแล้วก็เรื่องราวดีๆสนุกๆจากพี่มอสด้วยนะครับยังไงก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ถ้าอยากให้เราทำเรื่องอะไรดีๆก็คอมเมนต์กันมานะครับผมที่
โอ้
SCS นะครับเราจัดให้วันนี้ผมเจแปนและพี่มอสลาไปก่อนครับสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
เฮ้ยโอ้โห